กรรมดีที่ทำให้มีคนเอ็นดู รักใคร่เมตตา มีอยู่ 7 ข้อด้วยกัน 1. เป็นคนมีเมตตาเสมอต้นเสมอปลาย เคยช่วยเหลือคน เจือจานสัตว์ หรือให้อภัยผู้อื่น 2. พูดดีพูดเพราะไม่เหน็บแนม คนที่พูดจานุ่มนวลใช้น้ำเสียงอ่อนโยน คนรอบข้างจะรู้สึกสบายใจและอยากอยู่ใกล้ 3. มีจิตใจอ่อนโยนต่อผู้อื่นและสัตว์ กรรมจากการให้อาหารสัตว์ ดูแลสัตว์เล็กสัตว์น้อย ส่งผลให้มีคนอยากเลี้ยงดูเรายามลำบาก 4. ให้ความอบอุ่นแก่ผู้อื่น ที่ชอบปลอบใจดูแลผู้อื่นยามเจ็บป่วย มีกรรมดีด้านความเอื้ออาทร คนจึงอยากดูแลต่อ 5. เคยบำรุงบิดามารดาครูบาอาจารย์ คนที่เคยกตัญญูอย่างจริงใจ มักมีบุญหนุนทำให้คนรักโดยไม่หวังผลตอบแทน 6. ใจเย็นใจนิ่งไม่เอาแต่ใจ คนที่ฝึกใจสงบไม่เรียกร้องความสนใจ จะมีพลังความนุ่มนวลดึงดูดคนอื่นโดยไม่ต้องพยายาม 7. เคยให้ของด้วยใจ เช่นเคยถวายของดีแก่พระผู้มีศีล ให้ของกับเด็กยากไร้ ส่งผลให้มีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆให้เราโดยไม่ต้องขอ